สวัสดีตอนเช้าค่ะพี่น้อง วันนี้เราจะพามาดู โดรนฉีดยา ฉีดฮอร์โมนเข่านะพี่น้องนะ นี่ อยู่ข้างสวนมะม่วงเรา เอายาหมดแล้วไปเติมยาแล้ว นาข้าวข้าวนาปังนะพี่น้อง งามงามพี่น้องนาเพิ่นเด้อจ้าเด้อ งามแฮง นา สุดลูกหูลูกตานู่น ถึงต้น บักพร้าวพู้นพี่น้อง สูงสูงนู่นนะ ข้าว เขาหน้าปังนะจ๊ะเนาะ เขาฉีดฮอร์โมนอยู่เขาใช้โดรนฉีดด้วยพี่น้อง สะดวกสบายไม่ต้องใช้คนฉีดเหมือนแต่ก่อน รอดูว่าจะมาอีกไหมเนาะพี่น้องเนาะ มาอีกแล้ว เมื่อกี้นะอันยาเมื่อไปเติมยาเนาะพี่น้อง นี่ นี่เห็นไหมลงละปล่อยยาแล้วจ้ะ มาใกล้ๆ คนก็นั่งอยู่นู่นเด้อ อยู่ปลายนาทางนู้นน่ะ ใช้รีโมทอย่างเดียว สบายสะดวกสบายสมัยทุกวันนี้เนาะ ซุมื้อนี้สะดวกสบายเด้อพี่น้อง ถ้าตอนกลางคืนก็จะเห็นไฟสวยนะเนี่ย นี่มาใกล้เราแล้ว ดูไปเด้อพี่น้องเด้อ ตอนเช้าเช้า เห็นบ่ นี่ เอาเอาเอา เป็นไรภาพเป็นไร เจ้าเห็นข่อยติ <laughs> หรือยังไง สัญญาณรบกวนแล้วเราไม่ได้เปิดเน็ตนะเออเป็นอะไรอ่ะ อืบลงแล้วลงแล้ว ยาบ่ออกเหรอเอาก็ออกอยู่นะพ่นสูงแท้ มาใกล้เราแล้วทุกคน อืม อืมมาให้ดูแบบใกล้ๆเลย นี่ มาห้องนี้แล้ว แรงลมก็แรงนะทุกคนต้นข้าวแบบลู่ไปเลยเนาะ เดี๋ยวเราต้องถอยห่าง เดี๋ยวยาจะโดน ถอยหน่อย ถอยหน่อย โอ้ย โอ้ย นี่นี่นี่พี่น้อง ใกล้ๆเลย ดูดูดู ถอยหน่อย ถอยหน่อย <laughs> ถอยหน่อยเด้อ อาจจะบังต้นไม้นะทีนี้ โอ้ย ใกล้ๆเลยทุกคน ดูต้นข้าว ไปแล้วยาหมด ไปแล้ว ไปเติมยา เอาซ้ำนี่แหล้วเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ